พาดูตลาดต้นไม้ครับ สิงห์บุรี แยกดงมะขามเทศนะครับ ปัก จี พี เอส มาได้เลย ฟืบเนี่ยครับทั้งเส้นเลยสองฝั่งครับ ร้านกระบองเพชรยังอยู่นะครับสองร้าน อันนี้โซนกล้วยไม้ครับ เนี่ยครับ ดอกสีเหลืองสวยเลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร กล้วยไม้นะครับ นี่ คนชอบกล้วยไม้ สวยๆเลย โซนขายปลานี่ครับ ช้อนเอาเลยเยอะแยะเลย มีกุ้งด้วยครับ มันเป็นสีส้มๆนี่ครับบอนไซบอนไซใช่ไหม เอาถุงหนึ่งครับ มีนกนะครับ มีอยู่ หกกรง ผลไม้ต่างๆนะครับขนุนน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดลำไยอย่างส่วนมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอข้าวแกงแตงโมเชโอหิ้ว <laughs> กุหลาบครับ คุณนายตื่นสาย อันนี้พวกไม้ดอก ไม้ดอกหอมนะครับ ร้านนี้มีเยอะเลยสารพัดเลย เพียบเลยครับ